เห็นบอกอาจารย์กำลังทำงานวิจัยเกี่ยวกับปะการังที่จะ
ใช่ค่ะ
สร้างเพาะมันขึ้นมาเหรอฮะ
ใช่ค่ะ ก็งานวิจัยปะการังส่วนหนึ่งที่ทำอยู่นะคะในกลุ่มของสุชนาก็คือการฟื้นฟูปะการังแบบอาศัยเพศนะคะในอดีตหรือช่วงที่ผ่านมาเราอาจจะ
ครับ มันสืบพันธุ์โดยอาศัยเพศหรือไม่อาศัยก็ได้เหรอฮะปะการัง
ใช่ค่ะมีสองแบบแบบไม่อาศัยเพศกับแบบอาศัยเพศ
ครับ
ค่ะที่ผ่านมาเนี่ยเราจะมีการฟื้นฟูปะการังแบบไม่อาศัยเพศไม่อาศัยเพศก็คือแบบหักปักชำคือเอาปะการังมาหนึ่งกอนะคะหนึ่งกิ่งแล้วก็
ฮะ อ่าเหมือนเหมือนปักชำต้นไม้
ใช่ค่ะ
ไม่ได้เพาะเมล็ด
ไม่ได้เพาะเมล็ดแต่ว่าของทีมที่ทำอยู่เนี่ยก็คือแบบเพาะเมล็ดก็คือไปเก็บไข่กับสเปิร์มของปะการัง
อ่า ความ ความต่างของลูกที่ได้ของสองแบบนี้ต่างกันยังไงครับ
เอ่อถ้าเกิดแบบอาศัยเพศลูกที่ได้เนี่ยก็จะมีพันธุกรรมเนี่ยหลากหลายมากกว่าพอหลากหลายมากกว่าเนี่ยถ้าเกิดมีสภาพแวดล้อมเปลี่ยนไปโอกาสที่เขาจะอยู่รอด
อ๋อ มันมีโอกาสจะมีบางพันธุ์
ใช
ที่หลากหลายร่อด
ใช่ค่ะ
อ๋อ ฮะตอนนี้ไปทำอยู่ที่ไหนยังไงครับ
ตอนนี้ทำอยู่ที่สัตหีบนะคะซึ่งโครงการนี้จริงๆเป็นโครงการ ที่ทำระหว่างจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยซึ่งร่วมสนองพระราชดำริในโครงการ
ครับ
อนุรักษ์พันธุกรรมพืชอันเนื่องมาจากพระราชดำริของสมเด็จพระเทพรัตน์ท่านนะคะ
ครับ ครับ
แล้วก็ร่วมมือกับหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษทางเรือกองทัพเรือ
ครับ
และในขณะนี้เราก็ได้ร่วมมือกับกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งในการที่จะฟื้นฟูปะการังแบบอาศัยเพศนะคะ
ครับ คงต้องติดตามต่อไปนะฮะเราน่าจะได้
ค่ะ
สายพันธุ์ที่ดีที่ที่ทนต่อความเปลี่ยนแปลงได้
ใช่ค่ะ
นะครับสุดท้ายครับอาจารย์ครับจะฝากอะไรกับ คนที่ชมอยู่ในมุมมองที่เกี่ยวกับธรรมชาติบ้างครับ
ก็สุดท้ายก็อยากจะฝากไว้ว่าเอ่ออยากที่จะให้ทุกคนคิดว่าเอ่อ เราเป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติไม่ใช่ธรรมชาติเป็นส่วนหนึ่งของเราหลายคนจะคิดว่า
อย่าเอาเราเป็นใหญ่ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะหลายคนจะคิดว่าธรรมชาติเป็นส่วนหนึ่งของเราเราจะทำอะไรก็ได้แต่จริงๆไม่ใช่เราเป็นส่วนเล็กๆหนึ่งของธรรมชาติเป็นส่วนเล็กหนึ่งของสิ่งแวดล้อมเพราะฉะนั้นถ้าธรรมชาติหรือสิ่งแวดล้อมเนี่ยเปลี่ยนไปหรือได้รับผลกระทบมนุษย์เราเองก็คงก็จะได้รับผลกระทบด้วยเพราะฉะนั้นจริงๆมันคงยังไม่สายเกินไปอะนะคะคือเราคงจะหยุดโลกร้อนไม่ได้แต่มันคงยังไม่สายเกินไปที่เราจะช่วยกันคนละไม้คนละมือเป็นสิ่งง่ายๆที่เราสามารถทำได้ก็คืออย่างเช่น
ประหยัดพลังงานเอ่ยอะไร
ประหยัดพลังงานหรือการลดการใช้ถุงพลาสติกนะคะลดการใช้กล่องโฟมบางคนบอกว่าเอ๊ะลดเฉพาะตัวเราเอ่อแล้วเนี่ยเอ่อได้หรือเปล่าได้ลองคิดดูว่าถ้าลดการใช้กล่องโฟมหรือลดการใช้ถุงพลาสติกวันละกล่องวันละถุงสามร้อยหกสิบห้าวันก็สามร้อยหกสิบห้ากล่องสามร้อยหกสิบห้าถุงนะคะก็เยอะ
อ่า อ่า ได้ ผมคิดกับอาจารย์เลยครับ คนละกล่องใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ถ้าทำทุกคนวันเดียวเนี่ยหกสิบสามล้านกล่องไม่ต้องใช้
ใช่ใช่ค่ะถ้าทำอย่างนั้นได้นี่ก็ดีมากเลยนะคะ
<laughs> ใช่ไหมฮะ ฮะ ฮะ
ค่ะก็ฝากไว้ด้วยค่ะ
ก็ชัดเจนครับท่านผู้ชมครับต้องฝากไว้นะครับว่าธรรมชาติใหญ่กว่าตัวเราแล้วก็วิธีเดียวที่จะทำได้ที่จะรักษาไว้ได้ก็คือเราต้องเปลี่ยนพฤติกรรมถ้าเราเอาตัวเราเป็นใหญ่จะสบายฉันมีตังค์ซื้อฉันจะซื้อถุงพลาสติกฉันจะอย่างนี้ฉันมีตังค์ฉันจะผลาญไปเรื่อยๆวันหนึ่งลูกเราหลานเราก็จะต้องมาลำบากเดือดร้อนน้ำท่วมแผ่นดินไหวอะไรต่างๆนานาอย่างที่เราได้ได้เจอเจอมาบ้างแล้วนะครับขอบพระคุณอาจารย์เป็นอย่างสูงครับกับเรื่องราวของขั้วโลกใต้ครับขอบพระคุณครับ
ค่ะขอบพระคุณค่ะ
เรายังมีความประทับใจจากโครงการรวมพลังสร้างสุขที่บริษัท เจ เอส แอล Global Media ร่วมกับปูนเสือและพันธมิตรต่างๆนะครับได้จัดขึ้นภายใต้แนวความคิดปรึกษาฟรีกินฟรีมีแต่ความสุขนะครับจัดขึ้น หก จังหวัดที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมครับซึ่งทุกจังหวัดที่ไปมาก็จะมีผู้ชำนาญการด้านต่างๆให้คำปรึกษาในการซ่อมแซมฟื้นฟูที่อยู่อาศัยนะครับรวมทั้งได้รับความร่วมมืออย่างดีจากศิลปินดารามากมายนะครับไปให้ความสุขรวมทั้งแฟนรายการที่เป็นจิตอาสาก็มาช่วยกันซ่อมแซมโรงเรียนต่างๆไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนพิบูลประเสริฐวิทย์จังหวัดอยุธยา โรงเรียนวัดสำราญจังหวัดลพบุรี โรงเรียนสุวรรณารามจังหวัดนครปฐม โรงเรียนวัดเพลางายจังหวัดนนทบุรี โรงเรียนหอวังปทุมธานีจังหวัดปทุมธานี และครั้งล่าสุดนะครับทีมจิตอาสาก็ไปที่โรงเรียนตั้งพิรุณธรรมกรุงเทพซึ่งเป็นโรงเรียนสุดท้ายปิดท้ายโครงการนี้นะครับเราไปดูภาพความประทับใจที่เกิดขึ้นครับ
ก็รู้สึกว่าเป็นอุทกภัยที่ครั้งใหญ่ที่สุด ช่วยมาแล้วหกที่ครับ ได้เข้าไปขัดโรงเรียน ไปซ่อมบำรุงอาคารที่ถูกน้ำท่วม ประทับใจมากๆแล้ว รู้สึกว่าชื่นใจแล้วที่เราได้ทำอะไรเพื่อสังคมบ้าง
รวมพลังสร้างสุข ซึ่งเรามีคนใจดีหลาย ๆ คนที่มารวมตัวกันเพื่อช่วยกันฟื้นฟูให้คำแนะนำกับสิ่งต่าง ๆ อยากจะเริ่มต้นใหม่เนี่ยดีใจมากที่วันนี้มีโอกาสได้เป็นส่วนหนึ่งในงาน แล้วก็ได้มาช่วยกันค่ะ
รู้สึกดีนะครับ ก็ดีกว่าไม่ได้ทำอะไรเลย ก็คือได้ช่วยได้ช่วยเหลือได้จัดงานดีๆอย่างนี้ ก็ทำให้คนอื่นมีความสุข แล้วก็เป็นประโยชน์ต่อสังคมด้วยก็น่าจะเป็นเรื่องที่ที่ดีกว่า ไม่ได้ทำอะไรเลย ไม่ได้ช่วยอะไรเลย
มีโอกาสได้ไปในทุกๆที่นะครับ ตรงนี้นี่ต้องขอขอบคุณเลยนะครับทาง เจ เอส แอล แล้วก็ทางพันธมิตรต่างๆด้วยนะครับที่ที่รวมตัวกันเป็นโชคดีของพวกเราครับ ได้มารวมพลังกันทำสิ่งดีๆทำความดีเพื่อน้องๆเขาด้วย
ไม่ค่อยมีความสุขนักเวลาที่เห็นคนอื่นมีความทุกข์แต่เรามีความสุขเวลาที่เราได้มาช่วย ได้มาให้กำลังใจให้เขามีความสุขเพิ่มขึ้นนะครับ นั่นก็ตรงกับชื่อของโครงการรวมพลังสร้างสุข
ก็น่าประทับใจทีเดียวนะครับ และก่อนจากกันก็มีข่าวที่พูดไปตั้งแต่ตอนต้นรายการนะครับ งานเสวนาพลิกชะตาฝ่าวิกฤตณโรงภาพยนตร์สยามภาวลัย สยามพารากอนนะครับ เวลาบ่ายสองโมงวันเสาร์ที่จะถึงนี้แล้วนะครับ ก็จะมีผู้ทรงคุณวุฒิมากมายเป็นวิทยากรนะครับ ดรเสรีสุภราทิต สินแสช้าง คุณวิกรมกรมดิษฐ์ คุณสาลินีวังตาล ตัวแทนจากธนาคารแห่งประเทศไทย รวมทั้งพระมหาสมปองตาลปุตโตด้วยนะครับ ก็สามารถซื้อบัตรได้ที่ไทยทิเก็ตเมเจอร์ทุกสาขาครับ วันนี้เจาะใจหมดเวลาแล้วครับ พบกันใหม่พฤหัสหน้า สวัสดีครับ